เขาก็ชวนกันไปเดิน trail กันก่อนแบบเดิน trail กันเล่นๆน่ะ
อ่า
แต่ปรากฏว่าไอ้ตรงที่ไปอ่ะมันไม่ใช่เดิน trail ปกติแล้วหลังจากครั้งนั้นมาแหละผมก็ได้ติดใจเลยผมก็แบบโอเคมีแบบทริปอื่นๆเราก็นัดกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันเหนื่อยพี่แต่มันคุ้มมากทุกคนจะเห็นแค่ภาพตอนที่ผมถ่ายแล้วเอามาลงแล้วพอแต่งๆมามันก็สวยถูกปะ
ใช่เบื้องหลัง
แต่จริงๆอ่ะเบื้องหลังก่อนจะไปถึงตรงนั้นคือมันเหนื่อยมากเราทำงานเหนื่อยๆวุ่นวายในเมืองแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ยแต่พอเราได้เข้าป่าทุกคนจะบอกเลยว่าแบบโอ้โหกลิ่นป่ามันดีเองเลย ครับ
คุณแจมครับช่วงนี้ activity ก็คือเป็นเน้นงานลุย
ใช่เราลุยๆครับช่วงนี้ชอบอินเอ้ยคือเป็นคนที่ชอบแบบ ภูเขาอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็พอดีว่ามีแก๊งเพื่อนแหละ
อ่า
พวกไบค์พวกแบบแก๊งที่เล่นดนตรีด้วยกันน่ะเขาก็ชวนกันไปเดิน trail กันก่อนแบบเดิน trail กันเล่นๆน่ะ
อ่า
แต่ปรากฏว่าไอ้ตรงที่ไปอ่ะมันไม่ใช่เดิน trail ปกติมันไม่ใช่แบบเดินแข่ง
อ่า
trail อ่ะแต่มันเป็นการแบบไปปีนขึ้นบนภูเขาอ่ะ
อ่า
เพื่อไปดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากครั้งนั้นมาแหละผมก็ได้ติดใจเลยผมก็แบบโอเคมีแบบทริปอื่นๆเราก็นัดกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะเห็นผมอัพลงในโซเชียลใน IG อย่างเงี้ยดู
ซึ่งมันเหนื่อยมากมันเป็น activity ที่แบบไปบอกว่าโอ้โห
มันเหนื่อยพี่แต่มันคุ้มมาก
เออ
คือระหว่างทุกคนจะเห็นแค่ภาพตอนที่ผมถ่ายแล้วเอามาลงแล้วพอแต่งๆมามันก็สวยถูกปะ
ใช่ใช่เบื้องหลังมันเป็นยังไง
แต่จริงๆอ่ะเบื้องหลังก่อนจะไปถึงตรงนั้นคือมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆอ่ะเพราะว่า เรากว่าจะเดินไปกว่าจะผ่านตรงนั้นตรงนี้สภาพมันไม่เหมือนตอนนั้นแหละครับ
อืม
ไอชุดที่เห็นใส่กันอ่ะคือเอาไว้ act
เออ
แค่นั้นเลย
แต่เบื้องหลังมันคืออะไรความ
เบื้องหลังนี่คือโอ้ยเหงื่อแบบ
หอบความล้า
heart rate ขึ้น
เออ
แต่ว่าพวกผมก็จะเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าอย่างเช่นแบบ safety อะไรต่างๆเรื่องรองเท้าเรื่องยา พวก first aid ที่ควรจะเอาไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือของกิน น้ำช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเอาเตรียมไปเลย
แบบว่าต้องเติมพลังระหว่างทาง
ใช่ครับเพราะมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไปครั้งแรกอ่ะเพื่อนก็แบบมี หนามเกี่ยวมือโอ้โหเลือดหยดเลยพี่
อ่าอ่า
จะกลับกันแล้วด้วยนะ
แล้วไม่มีอะไรให้รักษา
มี
มีอ่า
ผมมีตัวล็อกข้อเท้าอยู่ซึ่งมันมีแค่นั้นไงเราก็เลยต้องเอานั้นนะมาพันแผลไว้ซึ่งมันก็ช่วยได้
อ่า
อืม
อันตอนนั้นไปจังหวัดอะไรนะแจม
นครนายกครับ
นครนายกชื่อเขาว่าอะไรนะที่เราไปขึ้น
ใช่ เขาตีนไก่เขาตีนไก่มันก็จะมีหลายรูทให้เดินครับมันจะมีแบบเขาหัวหมวกมีพาโนเนินพาโนมีน้ำตกสลัดไดอะไรอย่างเงี้ยน้ำตก
อ่า
unseen อะไรต่างๆคือชาวบ้านเขาก็เหมือนกับว่าคือแถวนั้นน้ำตกมันเยอะมากบางจุดก็ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปมันก็มีโอกาสครั้งหนึ่งที่ไปเจอพี่ที่เป็นคนพื้นที่อะครับเขาก็แบบชวนเข้าไปแล้วก็หลายคนอาจจะเห็นภาพนั้นผมเห็นเขาคนกดไลค์เยอะมากเออเป็นน้ำตกแบบสูงๆที่ผมยืนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ใช่เป็น unseen อันนั้นอ่ะ
พอไปเห็นจริงๆแล้วเป็นยังไงแลกกับความเหนื่อยที่เราแบบ
อุ้ยสวยมากพี่ มันสวยมากแล้วเราได้ feel แบบว่าคือเราเห็นในรูปอ่ะมันเป็นเหมือนน้ำลงมาเฉยๆใช่ปะแต่ของจริงอ่ะพอน้ำลงมามันเป็นละอองแบบพุ่งใส่หน้ามันจะแบบโหมันโคตรชื่นใจ
คุ้มค่าไหมกับเดินเดินป่ากี่ชั่วโมงอันนั้นอ่ะ
อืม เดินครั้งอ่ะครั้งหนึ่งเลยพวกผมจะไม่ต่ำกว่า4 ชั่วโมง ใช่มันใช้เวลานานพอสมควรนะเพราะว่าเราจะแวะไปเป็นจุดๆบางจุดแบบถ้าเราเหนื่อยอย่างเงี้ยเราก็จะแวะถ่ายรูปบ้าง
เออ
แวะกินนั่นกินนี่กันบ้างอย่างเงี้ยอืม
พอไปแล้วมันได้อะไรแจมมันเป็นแบบ มันคุ้มค่าไหมมันได้อะไรกับชีวิตเราในการออกกำลัง
อ่า ผมว่าอย่างหนึ่งนะมันคือมันช่วยฮิวเรา
กาย
เราทำงานเหนื่อยๆวุ่นวายในเมืองแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ยแต่พอเราได้เข้าป่าทุกคนจะบอกเลยว่าแบบโอ้โหกลิ่นป่ามันดีจังเลย ตรงนี้สดชื่นจังเลยอย่างไบร์ทอย่างเงี้ยไบร์ทเดินไปไบร์ทก็บอกว่า โอ้ยตรงนี้แบบรู้สึกสดชื่นมากพอมองไปมันเห็นแต่สีเขียวๆอ่ะมันเหมือนแบบมันช่วยฮิวเราด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องออกกำลังกายด้วยแหละผมว่า มันทำให้แบบ
ในร่าง
การหายใจเรามันดีขึ้นหัวใจมันแข็งแรงขึ้น และด้วยแบบอากาศที่มันบริสุทธิ์อะเวลามันรับออกซิเจนเข้าไปเต็มเต็มที่อะหัวใจเรามันทำงานเร็วๆมันสูบฉีดอะผมว่ามันช่วยให้แบบ ผิวพรรณอะไรมันก็จะดูดีขึ้นอะในช่วงที่เดินเดินกันอะเห็นว่าเหนื่อยๆอย่างเงี้ย คือมองหน้ากันแบบเฮ้ยเพื่อนหน้าใสหมดเลย
เออ
หน้าใสหรือหน้าซีดวะเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะแบบดูดูกัน
แต่ไบร์ทแอบมาว่าตัวเขาคือเดินปุ๊บแล้วนางรู้เลยว่าตัวนางแบบต้องไปออกกำลังกายเพิ่มอ่ะเพราะนางเหนื่อยมาก
อ๋อใช่ครับเพราะว่าไบค์เขาเป็นคนแบบ คือแต่ก่อนก็จะเราจะเห็นเขาก็หุ่นดีเนาะเราก็นึกว่าเขา weight ประจำแต่จริงๆแบบเขาเป็นคนที่แบบผอมง่ายอยู่แล้วอะ แล้วตอนนี้นางก็จะแบบวิ่งตลอด
อ่า
แต่ส่วนผมมาเตะบอลอยู่แล้วผมก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบการใช้แรงแบบเร็วๆพวกแบบอย่างนั้น ใช่แต่ว่าก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ข้อเท้าบ้างปลายเท้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า รองเท้าที่เราใส่บางครั้งมันไม่ได้ support เราเต็มที่ครับผมก็ต้องไปถอยมาใหม่เพื่อแบบเอามา support ตัวเองเงี้ย
จะมีทริปหน้าไหม
เฮ้ยเร็วๆนี้
ตั้งใจจะไปไหน
จะมีที่กกอีโดกยังไม่ได้ไปกกอีโดกที่สระบุรีแต่ว่ามันต้องลงทะเบียนครับมันค่อนข้างแบบมีระบบระเบียบอะไรเยอะหน่อยทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าน่าจะเป็นอุทยานมั้ง
อืม
เออเขาก็จะมีคือคนที่เดิน trail หรือว่าแบบไปเดินป่าอย่างเงี้ยเขาก็ชอบไปกัน แล้วก็ จะมี เออเดี๋ยวนะที่ชลบุรีไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ว่ามีตรงนั้นเขาฉลากเขาฉลากที่หนึ่งผมยังไม่ได้ไปแต่ไบค์อะไปแล้ว
อ่า
แล้วก็มีด้วยแหละภูกระดึงภูสอยดาวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าอนาคต ใช่แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบแคมป์ผมจะไปแบบไป plan ไปกลับมากกว่าเดินไปแล้วเดินกลับมันก็เลยต้องฟิตระดับหนึ่งหน่อยเพราะเราไม่ได้แบบไปนอนค้างเพื่อเอาแรงอะ
อืม
ออกเป็นพันแคลอ่ะพี่วันหนึ่งอ่ะ1,400 1,500แคลอ่ะ
ถือว่าดีกว่าออกกำลังกายไหมไปเดินแบบนั้น
เอ
เผาผลาญยิ่งกว่าแบบเล่นเวทปะ
อ เสี่ยงบาดเจ็บมากกว่าเพราะเราออกกำลังกายเราก็อยู่กับที่เนาะมันไม่ได้เสี่ยงกับแบบภูมิประเทศอะไรแปลกๆแต่ว่าอันเนี้ยเราอาจจะไปเหยียบหนามอาจจะโดน สัตว์มีพิษอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเสี่ยงตรงนั้นมากกว่าแต่ว่า ผมว่าการไปแบบนั้นมันเหมือนแบบเราได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยจากเราอยู่แต่ในยิมกลายเป็นเราไปอยู่แบบธรรมชาติมันก็ดีกว่าอย่างเงี้ย